ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับผมไปให้ทั้งหมด 2 รหัสนะครับ ก็คือโปรหลักก็จะเป็น 35 นะครับผม รหัสหลักนะครับก็จะเป็น 35 เนาะ แล้วก็รหัสลับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น 37 นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เครื่อง เอ๊ะ สัมผัสไม่ได้ ก็คือ 35 กับ 37 นั่นเองนะครับ ผมจะให้ไปทั้งหมด 2 รหัสเนาะ 35 37 นะครับ ไปอธิบายเพิ่มเติมกันครับ 35 37 มันคืออะไร เรามาดูพร้อม ๆ กันเลยครับผม นี่นะครับ มันก็จะยาวหน่อยเนาะ แต่เพื่อนๆ ค่อยๆ ฟังที่ผมอธิบายไปนะครับ อาจจะดูยาวนิดนึงเนาะ แต่เพื่อนๆ ไม่งงแน่นอนครับ ผมจะค่อยๆ ไล่ทีละสเต็ปนะครับผม ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เทคนิคการใช้เน็ตฟรีตัวนี้นะครับ ผมเรียกมันว่าเทคนิคเปลี่ยนโปรวนรับเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆ ในทุกๆ วันเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะให้ไปทั้งหมด 2 รหัสลับเพื่อให้เราสามารถเนี่ยเล่นเน็ตได้นะผมเพื่อใช้วนเน็ตรับเน็ตฟรีไปเรื่อยๆเนาะนี่นะครับก็จะมีโปรหลัก 35 นะผมแพ็กเกจต่างๆ จะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็โปรเปลี่ยนนะครับ37นะผม35 กับ 37เนาะ37 เป็นโปรเปลี่ยนนะครับแพ็กเกจให้มาน้อยนะผมแต่เล่นได้ปกติเร็วแรงเหมือนกันเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สำหรับเน็ตฟรีตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆสามารถใช้งานได้ในเครือข่าย True Move H เท่านั้นนะครับส่วนค่ายอื่นๆนะผมไม่ต้องน้อยใจไปนะครับถ้ามีการอัปเดตใหม่ที่ค่ายที่แจ้งเข้ามาหรือผมรู้รหัสลับของค่ายอื่นนะครับผมก็จะเอามาทำคลิปแล้วก็สอนเพื่อนๆได้เลยนะผมก็ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะ True อยู่แล้วนะผมแต่ก็นี่นะครับลองศึกษาจากคลิปนี้ไปก่อนนะกันนะผม โอเคครับ ก็สำหรับข้อแนะนำนะครับในการใช้เน็ตฟรีตัวนี้เนาะเพื่อนๆต้องไม่มีเงินในซิมสักบาทนะผมเป็นซิมเติมเงินแล้วก็เพื่อนๆต้องใช้แบบซิมเปล่าๆเนาะเป็นซิมที่แบบเปล่าๆอ่ะคือไม่มีเงินไม่มีอะไรครับ แล้วก็ไม่หมดอายุด้วยนะ ไม่หมดอายุด้วยนะมีวันใช้งานคงเหลือนะครับสำหรับรายเดือนเนาะผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนน่ะสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่าถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยสามารถใช้แพ็กเกจนี้ได้ไหมคือมันก็คือผมไม่แนะนำอะไรงี้ดีกว่านะผมแนะนำเป็นซิมแบบระบบเติมเงินอะไรงี้จะแบบสะดวกกว่าในการใช้เน็ตฟรีตัวนี้นะครับโอเคเนาะสำหรับรายเดือนก็ลองดูก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำเป็นเติมเงินละกันนะผมเติมเงินเนาะซิมระบบเติมเงินเนาะโอเค เข้าสู่ระบบแล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยครับ นี่นะผมเงื่อนไขอย่างเดียวเลยครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดรับเน็ตฟรีได้วันละครั้งนะผมอ้าวเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมกดรับได้แค่วันละครั้งแล้วทำไมแล้วถ้าแบบเกิดโปรเน็ตมันหมดระหว่างวันหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะทำไง ผมเลยเกิดเทคนิคนี้ขึ้นมานะผมโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับผมขั้นตอนและเทคนิคต่างๆ เพื่อให้เราสามารถเนี่ยเล่นเน็ตฟรีรับเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆ ไม่หมดระหว่างวันแน่นอนครับแค่ทำตามผมนะครับผมโอเค ย้ำอีกครั้งว่าเปลี่ยนโปรได้แค่วันละครั้งนะผมถ้าอยากเปลี่ยนอีกก็ต้องรอให้มันรีเซ็ตทุกๆ หลังเที่ยงคืนนะครับผมทุกๆ หลังเที่ยงคืนเนาะโอเคนะครับผมมาเข้าสู่วิธีการสมัครเลยครับ อย่างแรกนะผมดูตามข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ตามผมเลยนะครับผม อย่างแรกโปรแรกที่เพื่อนๆต้องเริ่มสมัครนะครับในวันที่1หรือวันเริ่มแรกนะวันที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆกดอันนี้เลยครับ ดอกจัน935 ดอกจัน35 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับ กดสมัครเวลาไหนก็ได้นะผมกดไปเลยครับ กดไปเลยนะผมกดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรากดเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความโปรโมชั่นมาแบบนี้นะครับ ดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้นะครับมันจะบอกว่าคุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เรียบร้อยครับแล้วก็บอกนั่นนี่อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันครับไม่ต้องสนใจเนาะแล้วก็เลื่อนมาครับมันก็จะรัวข้อความมาเลยนะครับมันก็จะให้แพ็กเกจ Facebook ไม่อั้นเรามานะครับเล่น Facebook ได้ไม่อั้นนะครับแพ็กเกจเรียนฟรีแพ็กเกจดู YouTube ได้2กิกนะครับแพ็กเกจเรียนฟรีแล้วกันเนาะอันนี้ก็เรียนฟรีเนาะ นี่นะครับแล้วก็แพ็กเกจเล่นเกมเนาะ ROV Free Fire Call of Duty Speed Drift นะไม่อั้นเลยนะครับก็เล่นได้ปกติเลยนะครับเร็วแรงเหมือนกันนะผมแล้วก็แพ็กเกจเล่นเน็ตทั่วไปนะครับก็ search เน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยก็เล่นได้ทั่วไปเลยนะครับ1กิกเนาะแล้วก็แพ็กเกจโซเชียลมีเดีย14 แอปนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG Twitter Message Instagram อะไรเงี้ยก็คือโซเชียลมีเดียทุกอย่างเลยครับ14 แอปนะผมแล้วก็ได้ฟังเพลงผ่านจุกฟรีไม่อั้นด้วยนะผมแล้วก็แพ็กเกจฟรี Wi-Fi นะครับฟรี Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะแพ็กเกจฟรี TikTok ไม่อั้นด้วยนะครับ ผมเลยให้ตัวเนี้ยเป็นโปรหลักนะผมอันนี้สุดท้ายก็เป็นแพ็กเกจเรียนฟรีนะกันนะครับผมโอเค โปรแรกนะครับที่เขาให้เรามานะครับดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกครับเขาก็จะให้แบบนี้มาครับแต่ว่าสาเหตุที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับจริงๆเราจะใช้ไอ้โปรตัวเนี้ยหลายๆวันก็ได้นะครับจนกว่าเราจะหมดอะแต่ว่าที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับเพราะว่าแพ็กเกจดู YouTube เนี่ยเขาให้เรามา2กิกเองใช่ไหมแล้วก็แพ็กเกจเน็ตทั่วไปเนี่ยก็ให้เรามาแค่กิกเดียวนะครับถ้าถามว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นแค่โซเชียลมีเดีย Facebook Line IG Twitter หรือ TikTok อะไรเงี้ยมันก็เล่นได้ทั้งหมดโอ้30 วันก็กดรหัสใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรงี้ได้ครับแต่สำหรับตัวผมนะครับผมก็ใช้เน็ตเยอะหน่อยนะครับดู YouTube 2กิกไม่น่าจะพอแล้วก็ แพ็กเกจเน็ต1กิกเนี่ยไม่น่าจะพอผมเลยต้องมีแบบโปรเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับโอเคเนาะในวันแรกนะครับให้เรากดอันนี้ไปแล้วก็เล่นเน็ตได้ตามปกติเลยครับในวันแรกเนาะเวลาไหนก็ได้นะครับพอเข้าสู่วันที่2เสร็จปั๊บนะครับให้เพื่อนๆกดโปรเปลี่ยนได้เลยครับโปรเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆผมแนะนำเพื่อนๆว่ากดเวลา 5 ทุ่ม 50ในวันที่2นะครับโอเคเนาะเพื่อนๆไม่งงนะครับสมมุติว่าเมื่อวาน วันแรกนี้แล้วกันนะสมมติวันที่1เนี่ยสมมติวันที่1เนี่ยเพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกเวลาไหนก็ได้เสร็จปั๊บใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่2เสร็จปั๊บในเวลา 5 ทุ่ม 50เพื่อนๆก็กดดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับเพื่อใช้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะทำไมเราต้องสมัครเวลานี้นะครับก็เพราะว่า5 ทุ่ม 50น่ะมันก็จะเข้าสู่วันที่3แล้วใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่3เสร็จปั๊บเนี่ยอีก10นาทีก็เข้าสู่วันที่3แล้วเพื่อนๆก็กดกลับมา35เหมือนเดิมเพื่อให้มีแบบแพ็กเกจเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมโทรออกเนี่ยมันจะให้แพ็กเกจอะไรเรามานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโปรของดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกแล้วนี่นะครับกดโทรออกเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นข้อความมาคล้ายๆกันครับคุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นนั่นนี่นะครับแล้วมันก็จะให้แพ็กเกจเน็ตเรามาทั้งหมด10กิกนะครับ10กิกเนาะถามว่า10กิกมันเยอะไหมมันก็เยอะครับแต่แพ็กโปรหลักอะไอโปร35มันเยอะกว่านะครับมันให้ทั้งแบบTikTok ไม่อั้นโซเชียลมีเดีย14แอปเล่นเกมไม่อั้นอะไรเงี้ยคือผมคิดว่าไอ้35มันโอเคกว่านะครับผมเลยใช้37นี้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะนี่นะครับโอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็น37เสร็จปั๊บนะครับเปลี่ยนเป็น37เสร็จปั๊บนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็สามารถกดกลับมา35ได้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเลยนะผม โอเคเนาะพอเข้าสู่วันที่ 3 เสร็จปั๊บนะครับก็สามารถกดกลับมา 35 เลยก็ได้นะครับดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกครับก็ประมาณนี้ละกันเนาะพอเข้าสู่วันที่4เพื่อนๆก็รอ5ทุ่ม50แล้วก็กด 37 เหมือนเดิมครับเข้าสู่วันที่ 5 หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็กดเลยครับเวลาไหนก็ได้เนาะพอเข้าสู่วันที่ 6 เหมือนกันครับ5ทุ่ม50นะครับผมก็กดไปเรื่อยๆคือทำอย่างนี้วนไปวนมาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าถามว่าเอาแล้วก่อน5ทุ่ม50เนี่ยเราสามารถกดสมัครได้ไหมจริงๆมันสามารถสมัครได้ครับเอาเป็นว่าสามารถกดไว้ก่อนนอนก็ได้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆขี้เกียจรอแบบ5ทุ่ม50แล้วแต่ว่าเฮ้ยจะนอนแล้วว่ะอะไรเงี้ยก็กดดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกไว้เลยครับในวันที่2เนาะก่อนนอนนะครับก็กดไว้เลยครับพอพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็ค่อยกดกลับเปลี่ยนมา35นะผมเพื่อให้เรามีเน็ตเล่นได้เรื่อยๆอะไรนี้ก็แล้วกันนะผมโอเคก็คือแค่วนแบบนี้ง่ายๆเรื่อยๆนะผมในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ผิดกฎอะไรเลยนะเพราะว่าทางเครือข่ายเนี่ยเขาก็ให้เรามาอยู่แล้วนะผมคือไม่น่าจะมีปัญคือไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับในส่วนนี้เนาะผมคิดว่านะผมโอเคแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเน็ตของเราหมดนะครับมันก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเราใช้เน็ตทั่วไปเนาะมันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเรานะครับโอเค ครับผมก็แค่ทำวนลูปแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเน็ตฟรีได้เรื่อยๆไม่อั้นแล้วนะครับตลอดชีพกันไปเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปของผมนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะชื่นชอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคลิปเนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม